ไม่เริ่ม สูงจังวะ J A I N D
เอาสแกนกลับมาด้วยไม่มีสแกนครับบูธนี้ไม่มีสแกน เอาสแกนมาหน่อย ใช่เหรอ โอเคโอเค
กินข้าวแป๊บ
อ่าเอามาสิ ไม่ใช่ไม่ใช่ อยู่ตรงนี้เธอไป เธอไปกันนู้น
กดหัวใจก่อน
โอเคโอเคหนูไปหนูถือสแกนไป
ถ้ากดหัวใจจะกลับกล้องให้ดู
เฮ้ยเอาสแกนให้น้องสิ เออ
กินข้าวก่อน
โอเค เอาถาดมาเอาไป
กดหัวใจหนึ่งพันจะกลับกล้องให้ดู อุ้ยหลินมาลินมาแล้ว
ยำวุ้นเส้นเหลือสามอันสุดท้าย
หลินมาลิน
อะไรนะ
เอาเร็วหนึ่งพันหนึ่งพัน
ดี ได้
จะให้ดูหลินมาลินรีบกดเร็ว
สแกนตรงนู้นครับ แชมป์เอาที่สแกนให้พี่ สวัสดีค่ะ
หลินมาลินใส่สีแดงวันนี้ ออร่า
ค่ะ เอาไปอีกไม่เป็นไรค่ะ อันนี้ส่ง
เอาเร็วหนึ่งพันหนึ่งพันนี่หนึ่งร้อยไม่ให้ดูนะ
ร้อยเดียว
วันนี้ให้ดูลุกหลินมาลิน
เรียบร้อย
อยากเห็นใครแต่ว่าที่เห็นแล้วมี
อยู่ด้านนู้นเลย แรกของพี่ล่ะคนละเจ้านะ
มีหมอกับ
เอาไปเยอะๆเลย
มะ แล้วก็มินเบฟ
ครับ เอาไป หมดแล้วแหละ
ข้าวก่อน กดหัวใจครบหนึ่งพันจะหันกล้องให้ดู
เอาไปเอาไปนี่เอาไปเลยอันสุดท้ายเอาไป ที่เหลือเก็บไปกิน
มันก็ดูหน้าอายไป
จะลองชิมไหม คำหนึ่งยังไม่ได้ชิมเลย
เร็วหนึ่งพันหนึ่งพัน เมื่อหลินมาลิน
อย่าอย่า ของเขากำลังมีอนาคต
อยากดูใครอยากดูใคร
อ่ะ
มันเหนียวมากเลยอ่ะ
โอเคกิจกรรมยำหมดแล้ว
โอ้ยบอสขายแบบขายเก่งมากอะบอสอะ
กิจกรรมยำหมดแล้วนะครับ
บอสขายยำหมดอะคิดดูเหอะ ก็คือเอา คือคือคนที่มาขายมีใครบ้าง
วายแก้วละหนึ่งร้อยบาทใกล้หมด คุยขอบคุณนะครับ เอาไปห้าแก้วเลยไหม
ว้าวเลย
ไม่ได้สิครับห้าแก้วห้าร้อยเดี๋ยวแถมให้ โอเคเอาห้าแก้ว
บอสบอกว่า มาม่วนมาจอย
โอเคเดี๋ยวมีคนไปส่ง หนึ่งแก้วหยิบไปเลย
หนึ่งพันหนึ่งพัน
เทเพิ่มน้อง
เร็วๆหนึ่งพันหนึ่งพัน
น้องเทเพิ่ม
สวัสดีจ้าคุณคีคุณคีกดให้ห้าพันไปเลย
เดี๋ยวต้องรอไปพร้อมกันมันหลงที่นี่มัน กว้าง
C A I N D
สองพันห้า
อะ
ไม่สองพันห้าไปเลย รอแป๊บนึง
ติดไมค์ปะเนี่ย
ห้าแก้วไปส่ง
เจ็ด
ชิบหายจริงปะเนี่ย
ถึงที่หาที่ไหนได้
เอาหนึ่งพันแล้วกลับกล้องให้ดูเลย
เอาน้ำแข็งได้ไหมเอาไปแล้ว
บรรยากาศแต่ว่าขอกินข้าวก่อนนะ
ไป
นี่
ไวจะหมดแล้วนะครับ
ให้ดูหลินมาลินนี่เห็นปะเห็นแค่นี้ซูมได้แค่นี้ <laughs>
ไวจะหมดแล้ว
บอสเขาจะเร่งขายของให้หมดแล้วก็จะงานก็จะเริ่มงานเริ่มประมาณตีสอง
ไวจะหมดแล้วนะครับ
ตีสอง
<laughs> ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะชาวแกรน แล้วเราอยู่ข้างๆเราอยู่กับแกรนแดนเซอร์วันนี้มีแกรนแดนเซอร์ด้วย
ไวน์แก้วละร้อยนะครับเหลือไม่เยอะครับ
นะเฮ้ยหลินมาลิน นี
วัน่นี้ของหมดแล้วหมดเลยนะครับไม่เติม
สวัสดีจ้าหนูฟ้าน้องฟ้า ผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์สระบุรีหนูไม่มาเหรอคะวันนี้
อย่าเพิ่งไป นี่นี่ ไอ้โคตรโคตรคลึ้มเลยสองแก้วไปเลย
วันนี้พี่เจอนิลิน เห็นดูนิลินมีนิลินมีดีมที่เราเจอนะวันนี้
จะหมดแล้วโคตรคลึ้มเลย สแกนครับสแกนนุชาสแกน
มิลินผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์นครพนม
สองร้อยสองร้อย
ดรีมผู้เข้าประกวดเอ้ยไม่ใช่ มิลินผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์พะเยา
ไม่ได้จ้ะ นี่มันเยอะเยอะเต็มทีแล้ว
<laughs> นี่นิลินมองหน้า เออให้ดูมิลินกลับกล้องให้ดู
ไป เก่งมากเอาหมูไปขายอีกไป
นี่มิลิน
เอาหมูก่อนเอาหมูก่อน
เอออ่าฝากกดติดตามมาด้วยนะจ๊ะ
มา สองแสนใช่ไหม
ช่วยกดหัวใจให้สัก
เท่าไหร่อะมองไม่เห็นจริง
หนึ่งล้านดวงเพราะว่าจะได้เปิดการมองเห็นเพราะโดนถูกปิดกั้น
อ่าสองแก้ว เอาไปเลยครับแก้วใหญ่ๆ
แรงมาก กับกล้องให้อีกนะ
โอ้ย
ตอนนี้อุ๊ยอย่างว่าเห็นนะตัวเองตกใจ
อ่ะน้ำแข็งพอแล้วก็ได้
ตอนเนี้ยนะจ๊ะตอนนี้นะจ๊ะตอนเนี้ย
เร็วครับจะหมดแล้วมันคือที่สุด
มี จ้าบหลินออกมาแล้วมีนเว็บออกมาแล้วสแน็คออกมาแล้วแล้วก็
เอากล่องหนึ่งสองพันห้าจัดไปเดี๋ยวให้คนไปเสิร์ฟให้
มาปางออกมาแล้วข้าวโพดออกมาแล้ว
ให้ใครเลือกเอา
มีใครอีก
น้องทำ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 ลังหนึ่งให้กี่กล่องเดี๋ยวทำให้นะครับ รอสวัสดีครับ
อยู่ข้างเวที
รอแป๊บนึงครับคุณพี่เดี๋ยวต้องดูหน่วยก้านก่อนพราด้า
นี่
มานี่
มินเว็บน่าจะเข้าไปแล้ว
เอาคุณพี่สแกนก่อนสองสองพันห้า
ตอนนั้นออกมาแล้ว เดี๋ยวออกมา
รอแป๊บนึงเธอเธอเอาของไปส่งคุณพี่เขา
เหมือนว่าแบบบอสจะดันขายของให้หมด
อยู่นิ่งๆแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเธอยืนเฉยๆแก้วเยอะแยะเลย
ทำไมมันฝืดจังไปทุกคน นี่ก็บรรยากาศงานนะกับงานไม่ม่วนจอยๆบอสแบบ feel เออปาร์ตี้จริง
เอากี่แก้วครับ ได้เอาไปเจ็ดเลย
อ่าอันนั้นบอสขายของอยู่ให้ดู อันนี้แกรนแดนเซอร์
หกนั่นแหละหก
แกรนแดนเซอร์ก็มา
เดี๋ยวผมเปิดล็อกเปิดอะไรให้หมดแล้วใส่เป็นกล่องไป
แกรนแดนเซอร์เราก็อยากเจอนะ
น้ำแข็งไหม เผื่อขาดเหลือ เอาอีกงานหนึ่ง อย่าพึ่งครับรอด้วยอย่าเพิ่งไปที่
แต่ว่าตอนงานเริ่มไลฟ์ไม่ได้ ไปลินมาลินมานู่นหลินมาลิน
โอเค
นี่หลินมาลิน
ให้เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
ขอโทษที่
โอเคตามไปเลยให้ปาด้าไปส่ง
มันซูมมาแค่นี้มันไกลมาก
ตามคุณพี่ไปเลยนะ
ไหนอยากดูใครอยากเห็นใคร
อ่าขากลับอย่าลืมทิปเด็กนะฮะ ใครจะเอาไวน์
เรากินไม่ได้เลยอะแอลกอฮอล์ไหม
ทั้งทั้งกล่องครับ มีไหมยกมือ
มานะไปแล้วเหรอ
เอาไหม
มีนา
เหลืออีกหนึ่งอัน
มีนาน่าจะเข้าไปแล้วมาเตรียมตัว
ขายให้ทั้งกล่องได้เหลืออันสุดท้าย
มีนาออร่าจับ แต่ละคนก็เลยเนาะ
ที่เหลือไม่ขายแล้วนะ เอาไหมไวน์แดงโคตรอร่อยเลย
ปาซ่าปาซ่า
นั่งได้ทั้งคืน
ปาซ่า
ขอบคุณนะครับ
ปาซ่า คนเยอะมาเยอะนะ จับหลินวันนี้มันเกิดจับลืมอวยพรให้จับ วันนี้น่าจะธีมสีแดงเพราะว่า มาก็ใส่แดง นี่ปาด้าปาด้าเสิร์ฟเบียร์
นี่หมดไปเป็นช่วงๆก่อน
ไปละ โอ้ยต้อง
โอเคมีใครไม่มีที่นั่งชูมือให้ดูหน่อยครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มีใครไม่มีที่นั่งมาทีหลังไม่มีที่นั่งชูมือให้ดูหน่อย
น้องมิ้นสุมิ้น พี่วินนี่อยู่งานเหรอคะอยู่ในงานเหรอ
เราจะได้ดูแลให้นะครับ
ดูใบเฟิร์นใบเฟิร์นยังไม่มีใบเฟิร์นไหมอ่ะไม่มีนะ มีบ้าง
มีใครจะเอาไวน์ทั้งลังไหมครับ
มีแต่เจ้า
มีไหม
มาลินมาลินอ่ะ
ชูมือ ไวน์ทั้งลังชูมือ
เน่เหรนวันนี้ธีมสีแดงทุกคนใส่สีแดง
มีไหม
อ๋อดูกลุ่มปิด เอากลุ่มปิดเขาไลฟ์อยู่เหรอ อุ้ยเขาให้ไลฟ์ไหมเนี่ย
ไวน์ทั้งลังเอาไหม สองพันห้าร้อย บาทแบ่งให้
ดูเหรียญมาลินไปก่อน เราไลฟ์ก็ตอนนี้แหละแต่ว่าพองานเริ่ม
มีใครจะเอามาม่าไหม
ไม่ไลฟ์ แต่ว่าสนุกนะ
มาม่าใส่น้ำร้อน
เมื่อวานใครมาบ้าง
เอาไปส่งถึงที่ยกมือ
ขนาดมาม่ายังส่งถึงที่อ่ะ
เร็ว เอาใช่ไหม
อ๋อ
เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ จะมาเกาหัว เอาใช่ไหมโอเค
บอสถอยเองดูบอสดูบอส
เอาไว้ เรื่องมาม่า
ดูบอสดูบอส
มาม่านะโอเค
บอสคือขายไม่หยุด
เอาต้มยำสิบอัน
ปาด้า
เร็ว
ปาด้ารักเด็ก
ทำไมมันเช้าจังเลยอ่ะอันนี้แผนกอะไร
<laughs> ปาด้าอุ้มลูกใครก็ไม่รู้
เช้ามากเลย
ก็คือมีแฟนคลับบางคนอ่ะมาตามนางงามตั้งแต่ยังไม่ท้องแล้วก็ท้องแล้วก็คลอดลูก
เร็วๆสิบกล่องนะตรงมาลินนุ่น
<laughs> เอ็นดู
ตรงป้ายมาลิน
นี่ไง
ยายหมูไปทำดำดงเหรอ ใช่ไหม ตอนนี้แกไปตามน้องเขาอยู่
ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะจ๊ะฝากกดหัวใจให้สักหนึ่งล้านดวง
โอเค วายครับวาย เต๋าอยู่ไหนเต๋า
โอ้ยปาด้าปาด้าอุ้มเด็กนี่ถ่ายโมเมนต์ปาด้าอุ้มเด็ก ปาด้ารักเด็ก
อ่ะแม่แขกมานี่อย่ามัวแต่ไปคุยกับผู้ชายมา ทำงาน
<laughs> แรงมากบอส บอสกินไวน์หรือเปล่า
ตั้งแต่ผ่านศัลยกรรมบ่อยๆเนี่ย
<laughs>
ดูแปลกๆวายไหมครับ
ไอ้ กินแก้วเดียวหน้าแดงเลยว่ะ
วายไหม
ฮะ
กินแก้วเดียวหน้าแดง
เชิญครับร้อยเดียวจ้ะ
ใช่เนี่ยบุมยังไม่กินเลย ใช่แรงมาก
สแกนเลยจ้ะ
บุมยังกินไม่หมดเก็บไว้อยู่นะ
เอากี่แก้วคะ เราจะกินกันยังไงเราสองคน
เขาชอบแน็กหรือเปล่าแบบ
เอาสองแก้วสิคะเออ
แน็กมาแล้วเมื่อกี้แน็กมา
กินสองคน
เพราะไม่ก็จะเข้าไปดูแน็กแต่ว่าแบบคนเยอะ
สวัสดีค่ะ
ยิ่งตอนมีนเบฟออกมานะ
โอเคสวัสดีหยิบได้เลยฟรี
คนเยอะมาก
โอเค
มีนเบฟออกมาเขาออกมาคู่กันอะ
เงินสดห้าร้อยเอาไปเลย
จ้าบหลินตอนนี้ ตอนนี้ไม่รู้จ้าบอยู่ไหน
ออกไปข้าวเอาข้าวยังอ่ะ
เอาทำไมอะเมา
ออกไปเอาข้าวยังเอา
ก็กินไปดิ
ออกแล้ว
แล้วเหรอ
ก็กินไปดิเดี๋ยวมันเป็นสาทองเธอมีคนเลี้ยง
แม่เอายังอ่ะแม่เอายังไปเอาดิแม่ คนนี้ใครอ่ะตอนแน็กเหรอ
แล้ว
อ๋อ คนนี้น่าจะเป็นผู้เข้าประกวด
มันไม่เมาหรอกเดี๋ยวมาก็มึนเมื่อคืนนี้ก็มึน
อ่ะซูมดิ เป็นลูกสาวบ้านไหน จ้าบหลิน
เขาลงทุนเยอะมาก
โอเค
ใส่ฟรี
ทุกคนนะรู้จักรู้จักแม่แขกไหม
ทั้งแพงเออเนาะค่าใช้จ่าย
รู้จักแม่แขกไหม
เป็นแสนได้นะ ว่า
แม่แขกเป็นชายแท้แต่งกายคล้ายหญิง
กินไฟนะเนี่ย <laughs> แรงมาก
แม่แขกเป็นผู้ชายวัยกลางคนแต่งกายคล้ายหญิง
บอสแรงมาก
จะเอาหมูไปขายนะครับเตรียมตัว เดี๋ยวก่อนใส่น้ำหน่อย
ตอนนี้ที่เห็นจะมีปลาด้ากับ มะม้าขายของทอดมาขายของทอด
เอาอีก ร้อยหนึ่งนะขอเป็นเงินสด
พูดคุยกันได้นะจ๊ะ
โอนมันไม่มีสแกนนะสิ
น่าจะมีแหละ วันนี้มันเกิดมันเกิดจ๊าบ
เอาช้อนออก
มันจะมีกลุ่มปิดนะ ซื้อกลุ่มปิดได้สามเก้าเก้าแต่ไม่แน่ใจว่า ยังซื้อได้อยู่ไหม
โอเคหนึ่งร้อย
แต่ถ้าใครอยากมาหน้างานมาได้เลยนะ บัตรราคาหนึ่งพัน
ไม่ได้ไม่ไม่เธอจะไปเอาหรือไม่เอาเราไปนั่งคนละร้านกัน
เหมือนมาซื้อความสุข feel แบบเหมือนลานเบียร์
ไปหาแหล่งทำมาหากินเอาเองลึกๆลึกๆแม่แขก
<laughs> แต่ว่าอ้าอยู่ข้างเวทีนะ แบบม่วนจอยสุดๆไปเลยนี่เตรียมตัวเต้น อยากไลฟ์ให้ดูมากเลยอะแบบตอนที่เราจะออกไป dance ตรงนี้
อ่ะ ใครจะให้สแน็คไปส่งเบียร์หนึ่งลังบอกยกมือ
แล้วถ้าใครซื้อเบียร์สิบลังบอสบอกจะให้ชาลอตเอามาเสิร์ฟให้ที่โต๊ะแรงมาก
เร็วเบียร์ลังเดียว สองพัน
กินเบียร์สิบลังก็คือไม่ต้องกลับบ้าน นอนนี่เลย
เร็ว
เฮ้ยคนนั้นสแน็คหรือเปล่าอุ้ยสแน็คสแน็ค
สองพัน
ซื้อในไลน์เลยค่ะสี่ร้อยอันนี้บัตรเหรอคะหรืออะไร
มาเร็วๆมาเร็วๆ
ไอ้บุมไม่แน่ใจว่าตอนนี้บัตรราคาเท่าไหร่นะวันสุดท้ายอยาก
ไหนอ่ะ
มาใครอยากเจอสแน็คมาตรงนี้เร็ว
ให้ทุกคนมาสนุกสนานม่วนจอยชิวๆชิวๆ
สองวันพันสี่แต่วันนี้เจ็ดเก้าเก้ามั้ง
อืม วันสุดท้ายแล้วแม่
ยังทันอยู่มาเลย
สิบลังอ่ะบอกว่าจะให้ชาลอตมาเสิร์ฟ
เบียร์ไหมครับเบียร์ เอาเบียร์ลังหนึ่งโอเคสแน็คกับชลีเอามา
คนนั้นใคร ดูไปดูสแน็คไหมดูสแน็คไหม
เธอถือให้สแน็ค
ไหน
เอาเบียร์ลังหนึ่งเร็ว
แป๊บนึงนะ
แล้วก็ ไอ้นี่
เฮ้ย
สองพันนะเก็บเงินมาสองพัน
แน็กมาเสิร์ฟ
หนึ่งลังกับหนึ่งอัน สแน็คไปสแน็คไหวไหม
ไปดูสอนอ หัวใจสักหมื่นนะลูก
เอาเอา คิว อาร์ code ด้วยเธอ
มา เดี๋ยวพาไปดู
ตรงตรงป้ายมาลินนะ ยกมือ ยกค้างไว้ตรงป้ายมาลินไป
มาแล้วมาแล้ว นี่ทำนักมาแล้ว แม่เอาให้อะไรได้ใช่ปะ ขออะไรอยู่ปะ แม่แขก
เร็วเร็ว
นี่ทำนะ
กี่โมง
ปลาดา
อีกสิบห้านาทีจะเริ่มแล้วนะครับ
เอ๊ปลาดา
อ่ะที่ชูมืออยู่สแน็คนูนสแน็คเจ้านูน
สแน็คสแน็ค
มึงเลย
เออ
หมูไปด้วยสแน็คจะยัดหมูด้วย
อันนี้แม่แขกสวยที่
ห้ากระป๋องสี่ร้อยคุณพี่ ใจเย็นๆ
ดูโต๊ะไหนดูโต๊ะไหนโต๊ะไหน แม่ยิ้มนะคะ
วายวายวายตายแน่
แยกไม่ออกใครคือแม่แขกคือสแน็ค โอ้ยให้ขายคนนะคะ โอ้ โต๊ะนี้
หมูด้วยไหม
ลังเท่าไหร่ซื้อไหมล่ะ
เมาได้ตลอดเวลาครับฟรี น้ำแข็งฟรีเดินมารับเองนะครับ สวัสดีครับ
อันนี้น่าจะเป็นแฟนคลับน้อง
พี่แขกขายเสร็จยัง
เฮ้ยแต่สนุกสนุก ไปดูหลัง
เอาสแน็คอัชรีกับดวน สวัสดีค่ะสแน็คอัชรีกับดวน
แฟนคลับแฟนคลับ
ขายหมูหน่อยสิ เออซื้อหมูหน่อย
น้องค่ะน้องค่ะ
เออ
น่ารักที่สุดมาเร็วหนึ่งร้อยบาท
ไปขายของหรือไปโชว์ตัววะเนี่ย
นี่โซโซ
อ่าสแน็คกลับบ้านด่วน
ว้าวกินโชว์ กินโชว์ไปเลย
อันนี้คือสแกนไปแล้วเหรอ
ลังเท่าไหร่
มาม่าได้ยังมาม่า
มาเลยกิน ไปแล้ว แต่ทุกคนอยากให้มาม่วนจอยๆม่วนจอยๆจริงๆ
เครื่องมันยังไม่ติดลูก
ซื้อแม่แขกหน่อย ไปแล้ว คนตลอดทางแม่แขก ไปดูว่ามีใครมาบ้างไม่มีแล้ว ประมาณนี้ค่ะสนุกไหมเห็นจ๊าบไหม
อ้าว
ไม่เห็นจ๊าบจ๊าบเข้าไปแล้วมั้ง
สแน็คก็จะเอาหนึ่งลังสแกนไปเลย
ลังหนึ่งเท่าไหร่ทุกคนลังหนึ่งมีกี่กระป๋อง
สแกนมาสองพัน
ไอ้ไม่เคยกินเบียร์เป็นเป็นลังอ่ะ กินแหละแต่ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าลังหนึ่งมีกี่กระป๋อง
สแกนมาสองพันนะครับ
ไปดูใครบ้าง ยี่สิบสี่น่าสนุกจริงทุกคนมันเหมือนมาม่วนมาจอยอ่ะวันละ
วายนะครับจะหมดแล้ว
ถ้าถ้าซื้อสองวันพันสี่ใช่ไหมก็ตกวันละเจ็ดร้อย
อ่า ดูดิแม่แขก ไปถาดเดียวปีนึงยังไม่กลับเลย
แล้วบอสอ่ะให้นางงามแบบลงมาหาแบบมาเสิร์ฟเลยใครซื้อเป็นลังอย่างเช่นเมื่อกี้
ทุกคนครับเหลือสิบนาทีโชว์จะเริ่ม
อุ้มทวีพรก็มาเสิร์ฟ อุ้มทวีพรก็มาแบบแบบเหมือนสแน็คเมื่อกี้
สิบนาทีโชว์จะเริ่ม
ลุลินมาลิน ลุลินมาลิน
ลังหนึ่งใช่ไหม
แม่แขก
โอนมาเท่าไหร่
แม่ขายหมดจ้ะ เอดูหลินมาลิน
ห้ากระป๋องไม่ต้องไปหรอก
รอดูพี่ชา ใครซื้อสิบลังบอสจะให้พี่ชามาเสิร์ฟ
ตามกติกาสนะ
นี่หลินมาลิน
ขอบคุณครับ
เห็นปะเขาบอสแกให้นางงามมาเสิร์ฟถึงที่เลยนะเห็นไหมเห็นไหมนี่ เออ เห็นไหมสนุกสนานม่วนจอยบอสไม่ไม่ซีเรียสบอสก็ขายเอง อันนี้หลินมาลินปะเป็นสสเป็นสส สนุกนะทุกคน
มาด่วนด่วนด่วน
จ๊าบจ๊าบน่าจะเข้าไปข้างในแล้ว
เบียร์ด่วนนะครับ
คนนั้นจ๊าบหรือเปล่าเดี๋ยวไอ้เดินไปใกล้ๆดิ คนที่คาดผมอะ เพราะว่ามันไกลพอสมควรสายตาสั้น
ยังไง
ไปดูดิใช่จ๊าบไหมผมพาไปดู
ไหน ใครจะขายข้าวโพด ไปใส่มาถามหนึ่งสิ
ไอ้มีนเบฟเป็นยังไปยังมีนเบฟออกมาแล้วแล้วก็น่าจะเข้าไปแล้ว น่าจะเข้าไปแล้ว แต่ว่ามีนเบฟก็มาเสิร์ฟแล้วเมื่อกี้มาเสิร์ฟเบียร์เป็นลัง
ข้าวโพดขายไง
อิงฟ้ายังไม่มาให้มาเลยค่ะ เอออิงฟ้ายังไม่มาขนาดพี่แวนยังต้องมาขายโค้ก ได้ไหม นี่ฮะ น่าจะมีแค่มะตรงเนี้ยตรงนี้เด็กๆก็จะออกมาขายของ ให้ดูให้ดูให้ดูมะไปดูมะ กดหัวใจให้หน่อยทุกคนกดหัวใจให้ไอ้หน่อยนะอย่าลืมกดติดตามวันนี้ชาแนล G R A N D ดูมะ
ไปไหนซะนะ
มีแค่มะ นี่มะ
เธอจะไปไหน
มะ
เธออยู่เฉยๆ
นี่
ป๊อปคอร์นสี่สิบบาทรับเฉพาะเงินสดเธอนั่งเฉยๆเธอไปขายหมดสองรอบ
ใช่ วันนี้ร้องกี่เพลง วันนี้หนูจะร้องกี่ เอ้ยวันนี้สามเพลง นี่วันนี้จะเต้นอีกไหม
ไปไปเดินเขา นี่ไง
วันนี้จะเต้นอีกไหมเออ นี่ นี่มะเออ
เร็วๆสแน็ค
ปากแดงผมแดงชุดแดง มะม่วนมากใช่มะเขาเป็นสายม่วนอยู่แล้ว
เอาเงินกลับมาด้วยนะ
มะก็ขายของทอดนี่กับบอส
ว่าไง BoomTooDoo
เออ บอส บอสขายของเก่งมากนี่หลินมาลิน
อาลงห้าขอข้าวโพดอีกหนึ่งถาด
วันนี้ธีมสีแดงนี่คะหลินมาลิน นี่มาดู วันนี้ธีมสีแดงใส่สีแดง เพิ่งขายของเสร็จ เออให้ดูสแน็คอยู่ไหนสแน็คเข้าไปแล้ว เนี่ยเด็กๆเริ่มเข้าไปแล้วประมาณนี้อันดูพี่แชมป์ไปก่อนเอ๊ะพี่แชมป์
มาเร็วๆข้าวโพด
พี่แชมป์จะเต้นไหมวันเนี้ย ทุกคนมันสนุกมากเลยนะ มันสนุกจริงๆนี่สแน็คสแน็คสแน็ค
กินเถอะ
ใช่มารินสวยมากอิงหลอดรอก่อน
เร็วของหวาน ฮะ
สแน็คก็คือเสิร์ฟของ
สวัสดีครับห้าอันสองร้อย
นี่สแน็คสแน็ค ทุกคนมันม่วนจริงๆนะ
ขอข้าวโพด ห้าอันสองร้อยหยิบไปเลย
บอกเลยว่าเวลามีงานอย่างเงี้ยทุกคนอยากให้มาจอย
เอามาสองร้อย
มันม่วนจริงๆดูดิด
วางเงินู
บรรยากาศแล้วบอสอ่ะ
ไม่ต้องสแกน
แล้วบอสให้นางงามอ่ะลงมาหาแฟนๆได้เลยอย่างเงี้ยเห็นปะ
น่ารักที่สุด อุ้ยต้องทอน ทอนอาทอนก่อน
นี่สแน็คสแน็ค
ไปทอนมาแปดร้อยให้คุณพี่ครับ
เออ
ให้คุณพี่เสื้อสีน้ำตาลคนเดียว
เอ
ห้าอันสองร้อย ช่วงลดราคา
สแน็คขายเอง ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้หน่อยอย่าลืมกดติดตามด้วยนะจ๊ะทุกคน
ไม่งั้นเดี๋ยวมันขี้เกียจทอน ห้าอันสองร้อยเดี๋ยวเอามาให้ใหม่
งานจะเริ่มแล้ว
เอาเงินนี้ไปให้เขาด้วย
ได้ใกล้ชิดทุกคนใช่และยิ่งใครซื้อเป็นลังนะลังหนึ่งมันมันไม่แพง
เงินทอนอย่าลืมนะ เงินทอนแปดร้อยบาท
อิงหลอดยังไม่มา อะไรอุ้ย
เงินทอนแปดร้อยบาทอยู่ไหน
หน้าคุ้นคุ้น
ไม่เป็นไรนั่งเลยเดี๋ยวพี่หา
พี่นึกว่าเด็กฝึกงาน
อ๋อกำลังนับอยู่
เราคือมิสแกรนด์อะไรนะ
เฮ้ย เขามีเงินมาแจกด้วยอ่ะ
เอาไม่หรอ
เสื้อสีน้ำตาลนะครับ
เอาเหรอเอาจริงวะเนี่ย
ครบไหม
เอาจริงวะเนี่ย ทำไมหน้าเด็กลง
คนที่มาทีหลังเนี่ย
ทุกคนให้ทายคนนี้คือใคร
เรามีของโปรโมชั่น จ้ะ
ไหนลองเต้นเพลง
จำได้
มิสแกรนด์
จำได้ว่ามาจากจันทบุรีระยอง ศรีราชาแถวนั้นน่ะ
เด็กขายน้ำไปแล้ว
อ่ะ
เออโอเค หน้าเด็กมากไม่บอกว่าใคร
จำจำได้ที่ที่พาไปเจออิงฟ้าส่วนตัว
น้ำขายน้ำ อ่ะยังไม่ลงอ่ะยังไม่ลง
ห้าอันสองร้อย ลดราคา
คนนี้มิสแกรนด์ของอะไร ไม่แขก
เอาเหรอเอาซื้ออีกสิซื้อซื้อแล้ว
คนนี้
ซื้อแล้วผมขออนุญาตนะซื้อแล้วโยนข้างหลังเลยข้างหลังหิวมาก
คนนี้น่าจะเป็นมิสแกรนด์ขอนแก่น จำชื่อก่อนนึกชื่อก่อน
สองร้อยสองร้อยพอ
ขอนแก่นสองพันยี่สิบสองยี่สิบสองยี่สิบสองหรือยี่สิบสาม
ร้อย เออ แล้วโยนให้ข้างหลังได้ใช่ไหมอ่ะเลือกแล้ว
แม่หมดยัง เดี๋ยวถ้าเริ่มนี่จะลงตอนนี้เขายังเขา ไลฟ์ได้อยู่ นี่ไงนี่จ้ามาแล้วจ้ามาแล้ว นี
โอเคขอบ่คุณนะ
เอานี่จ้าใส่สีดำ
ขอบคุณเยี่ยมมากสาธุ
วันนี้จ้าเป็นสีดำ
ยินดีครับ
เอ
โอเค
อมันเกิดจ้าบ
น่ารักที่สุดเดี๋ยวจะมาเหวี่ยงใหม่นะ
เฮ้ยดูจ้าบดูจ้าบ โอ้โห ทำไมวันนี้จ้าบเป็นสีดำ
เขารู้คอนเซ็ปต์ ราคาพิเศษกินได้จนถึงเที่ยงคืนห้าอันสองร้อย
วันนี้มันเกิดจ้าบ
เดี๋ยวสแน็คเดินมาหา
แน่ สวยไหม อ่ะใครอยากดูจ้าบจ้าบมาแล้ว
บุ้มถ่ายถ่าย
ไปดูจ้าบจ้าบไข่น้ำ เออดูแฟนๆเขา แหม
สแน็คสแน็คเดินมาหน้า control หน่อยสแน็คอยู่ไหน
พี่แวน อยากเห็นพี่แวนแรงมาก
อัชลี อัชลีที่เอาอัชลี
บัตรได้งานพันหนึ่งมาเลยมาเลย
อัชลีทางนี้อันนี้ control
อิงหลอดยังไม่มาอิงหลอดรอเปิดตัว
ด้านนี้เธอ
สนุกมากอยากให้มาสนุกมากไม่คิดว่างานจะสนุกขนาดนี้ ทุกคนวันหลังมีงานอะไรแบบนี้อยากให้มา
ชีวิตลำบากนะ
กลุ่มปิดลองแจ้งไปที่เพจ Miss Grand Thailand
เอาขายให้หมดเร็วๆอย่า
ไม่รู้ว่ายังจะมีขายอยู่ไหมทุกคนไม่แน่ใจ
อย่าไปให้เขาทิ้ง
รักใบมิ้นเดี๋ยวบอกให้
ได้เดี๋ยวให้ถ่ายอิงฟ้ารอบนะ
อ่ะอวยพรให้ใบมิ้นเราเดี๋ยวให้ใบมิ้นอ่าน
เอามา
เอ้วันนี้จ้าเป็นสีดำนี่ไงพี่แวน
ของข้าวโพด เอาเงินไป
ใครอยากเจอพี่แวน
เอาหยิบเงินออกไปเงินออกไป
โอ้โหทุกคนคิดดูว่าคุณสามารถใกล้ชิดนางงามด้วยการซื้อน้ำ
อ่าเดี๋ยวเติมให้เต็ม มันต้องมาทีละสิบ
เนี่ย
นับที่สิบไหม
ดูแน็ก แน็กอยู่ไหนไม่รู้อะ อ่ะ Happy birthday Happy birthday ขอให้มีความสุขมากๆ เออ Happy birthday นะคะ ขอให้หนูมีความสุข เออ เขาน่าจะได้ยิน วันนี้เขาใส่ชุดสีดำ
ยังไม่นอนเลยเหรออาร์มอ่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับอาร์มเรื่องใหญ่หน่อยสิ
เออ
อ๋อไม่มีใครปรบมือเลยอ่ะดูหมองไงอาร์มอยากกินอะไรฮะกินไวน์
เออ เอ
มีใครจะเลี้ยงเบียร์อาร์มสักลังหนึ่งไหมครับ
อ ก็คือหน้าเป๊ะสุด เป๊ะสุดละ
เราก็จะได้เชียร์ลูกสาวของคุณให้ถูกใจ
หมายถึงว่า หมายถึงว่าพร้อมขึ้นเวที
อามีใครจะ เลี้ยงเบียร์อาร์มเร็วชูมือขึ้น
เออหุยทุกคนมันสนุกมากเนี่ยดูได้ใกล้ชิด
เดี๋ยวหาเดี๋ยวหาคนเลี้ยงให้แป๊บนึงนะ
เห็นปะ ได้ใกล้ชิดแบบฉ่ำๆจุกๆ
ตรงนี้ยังไงอ่ะ ทำไมกันเหรอเนี่ย
อันนี้ก็มิสแกรนนะก็มิสแกรน
รอชนะอัญชลี อัญชลีมานี้เดินมา
มิสแกรนขอนแก่นสองพันยี่สิบสามชื่ออะไร
อัญชลี มุดมุดมามุดมาเออมุดมามุดมา
จำชื่อไม่ได้
จับคนสวย
มา อัญชลีอัญชลี
คนเยอะมากใช่
อ่าอัญชลี
ขาไว้ก่อน
อัญชลี
ปากแดงมาก
อันนี้พี่รับเอง
จ้าเขาบอกว่า
อ่าห้าอันสองร้อย
Happy Birthday นะ
ขายเขาไปเลยสี่ร้อย
เอ Happy Birthday
ถ้าเขาถ้าเขากินไม่หมดโยนข้าง
เออ
หลังนะ
Happy Birthday มีความสุขมากนะลูก เออ
ตรงนี้หมดเลย
คนลุมเยอะมาก
จะไปมุดทำไมล่ะแตะมือเข้าหน่อยสินะ
งานอะไรครับเป็นงานแบบ
เงิน สี่ร้อยบาทพี่กันนะ
เรียกว่าอะไรอ่ะ มันมันมันชื่องานว่า Love Bully Dance Party
สี่ร้อย กินเงินสดเลย
แต่จริงๆมันเหมือนเป็นงานแบบม่วนๆจอยๆ มา drink มาดื่ม
เดี๋ยวรอรอให้เย็นๆอ้าวทอนหยิบเงินทอนด้วย
แบบมา drink มาดื่ม มาดื่มมา drink
เอาเอาเงินกลับไปเอาของมาด้วย
มาดื่มมา drink มา drink มาดื่ม
เอาไปเลย
รักจามที่สุด
หมดไหม ไม่หมดโยน
ขายเก่งขายเก่ง โอ้ขายดีมากเลยอะ
โอเคที่เหลือล่ะเอาไว้กิน
แฟนคลับจ๊าบ รักจามที่สุด
หมดไหมหมดนะอร่อยมากๆมีคาราเมลด้วย ยังยังขายของ
นึกชื่อไม่ออก
รอเริ่มเที่ยงคืน
คนนี้ก็มิสแกรนนะเนี่ย
อ๋อห้าห่อได้เลยใช่ไหม
คนนี้ก็มิสแกรน มิสแกรนขอนแก่น
เดี๋ยวผมเอามาขายให้
แต่จำชื่อไม่ได้ว่าชื่ออะไร
ห้าห่อตั้งสองร้อยนาทีนี้จะไปซื้อที่ไหน
อันนี้ไลฟ์ให้ดูเลยทุกคนแบบจริงๆเราต้องถ่ายบอก
มา
ถ่าย vlog แต่ไม่ได้ถ่าย
นี่เท่าไหร่สิบใช่ไหม
มาลินอยู่ฝั่งโน้น
สิบไหม
พอดีมาลินน่าจะถ่ายถ่ายนานแล้ว ข้าวโพด ข้าวโพด
มามา
มีความสุขมากๆนะจ๊าบเออเนี่ยจ๊าบน่าจะมีความสุขเพราะขายดีมาก
มา
เอาให้ดูจ๊าบแบบจุกๆเลยนะ
ห้าห่อสอง
เพราะว่าเพิ่งเพิ่งจ๊าบเพิ่งออกมา
อ๋อประชดว่างั้นเถอะ แม่บ้านครับแม่บ้าน
เอ อ
ขอเอาไม้มาถูหน่อยมาหาผมตอนนี้เลย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะทุกคนจ๋า
แม่บ้านครับ แก้วหนึ่งฮะ
อิงหลอดยังไม่ออก ยังไม่ออก
แม่บ้านขอที่ถูหน่อย
ถ้าออกมาก็คือแบบลูกคือคือว่าแบบแฟนคลับเยอะ
ถูพื้นหน่อย
แต่น่าจะปล่อยเป็นคนสุดท้าย แต่ว่าไม่แน่บอสอาจจะปล่อยอิงหลอดขึ้นเวทีเลย
มีใครมีไม้ม็อบมาถูพื้นวายคว่ำ
จับเราพี่ลินมากๆนะ
โอเค
อ่ะ
โอเค รอก่อนเอาสแน็คเอานี้ไป
ให้ดูแบบจุกๆไปเลยอ่ะ ฝากกดแชร์นะครับ กดแชร์ให้ดูจุกๆดูจุกๆ
เอาขายเร็วๆห้าอันร้อยทำไมมันเหลือ